สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ มาตามติดกันว่ากัปตันแจ็ค จะโค่นจอมปลวกตรงนี้ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะพี่น้องเริ่มจับเวลากันครับ โอ้ สายโหดสายอำมหิต ต้องยกให้เขา ทำงานยังกับรถ200ครับนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่จอมปลวกตรงนี้ ใหญ่ครับนี่ เทียบกับไมโครแล้วใหญ่กว่าไมโครนะนี่จอมปลวกตรงนี้ อะไรนะอะไรนะ แจ็คตะดุงตะดุงตะดุง ตะดุง มันปลาไหลหรืองูนะเมื่อกี้นะ อย่างนี้มันมี ปลาไหลไหมอยู่อย่างนี้นี่ อะไรวะเมื่อกี้วะ ยางใหญ่เลย เดี๋ยวมาตามดูว่ามันจะมีหนูไหมครับนี่ ภารกิจนี้ หัวกันไหน มันน่าจะมีหนูนะครับนี่ดูไปแล้ว มีรูอยู่ครับ มาตามดูว่ากัปตันแจ็คใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับเรือตรงนี้ จะกี่นาทีนี่ โอ้ ถล่มจอมปลวก น่าจะมีน้ำหวานผึ้งโพรงนะนี่ เฉลตังเฉลตังโซไฮไปก็เทไหน ผึ้งโพรงที่มันเป็นแมงแมงครับแมงดำๆครับที่มันชอบบินเข้าหูนะครับ ตัวนั้นแหละมันจะมีน้ำหวานนะพี่น้องข้างใน มีเป็นรังเป็นรังนะครับรังใหญ่มาก โอ้ งานแบบนี้ค่อนข้างที่จะ ราคามันได้นะพี่น้อง ความคิดผมนะ นานๆจะได้รับงานแบบนี้ครับ นานๆจะได้เจองานแบบนี้ แต่ก่อนนี่เขาเหมากันเป็นจุดเป็นจุดนะพี่น้อง จอมปลวกขนาดนี้ก็กินกัน 2-3 พันเนี่ยแหละครับแต่ก่อนนะ แต่ไม่ทราบว่าทุกวันนี้ยังไงครับ น่าจะกลับเป็นชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดนะนี่ลองโลนนี่ รายละเอียดข้อมูลแบบไหนไม่รู้ครับมาถึงเอาเลย มาแล้วจัดเลยครับพี่น้อง มาตามติดกัปตันแจ็คกันหน่อย หลังจากไม่ได้เจอกันหลายวัน หลายวันหรือวันสองวันนี่แหละ <laughs> โอ้ กัปตันแจ็คไปบัวจ้าลียุ่งนะไป หากินหมูก่อนเพราะว่างั้นผมว่าไม่ใช่หมูแล้วแบบนี้นี่ มาเจอตอเล็กๆก็ไม่ค่อยว่าเท่าไหร่ครับมาเจอตอบางตอนี่โอ้ ยังกับโอมังกรครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดินโชว์เลย มาดูว่าจุดตรงนี้จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าเขาจ้างกันอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 บาทนะพี่น้องถ้าสมมตินะ สมมติว่ารื้อตรงนี้เอา 2,000 บาทนี่กัปตันแจ็คจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาติดตามกันดู มีต้นนี้เล็กๆด้วยนี่ ต้นเขาเรียกต้นอะไรนี่ผักอะไรผักกำบ่ โอ้น่าจะไปปลูกนี่ ให้กัปตันแจ็คขุดให้บ่นี่ไปปลูกที่บ้าน หายากเลยนี่ ไปปลูกทำพันธุ์เอาไว้ครับนี่ นี่ต้นนี้นะพี่น้องนี่ ยังยืนต้นอยู่นั่นนี่ขุดเอาได้นั่นนี่ เอาไปปลูกครับ โอ้ เอา ไปได้ประมาณ 50% แล้วครับ 50 ถึง 60 แล้ว มีต้นสะเดาน้อยๆอยู่ อะไรนี่ สองต้นเลยเนาะ ต้นผักกำด้วยต้นผักกำนี่ อะไรกี่ต้นสองต้นอยู่ด้านนู้น โอ้เอาไปปลูกว่าวะ โอ้ มาดูแกงัดครับนี่ งัดโชว์เลย โอ้ ทางด้านแมลงทางด้าน สัตว์เลื้อยคลาน อาศัยอยู่เยอะครับนี่พี่น้องดูมาแล้วโอ้เห็นเยอะเลย ลูกงูเล็กๆพวกแมงป่องครับ มีอะไรอีก แต่ที่แน่ๆที่อยากเห็นก็อยากเห็นหนูนี่แหละครับ นาค่อนข้างกว้างครับนี่ ถึงวิ่งออกมาก็ไปไหนมาแล้วครับเสร็จล่อโหลนแน่นอนถ้ามันมีนะ จะได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมาติดตามกันดู โอ้ ถ้าไม่เป็นงานจริงอ่ะถ้าไม่โหดจริงทำงานแบบนี้ไม่ได้นะพี่น้อง มันต้องใจถึงครับ ระดับคนใจถึง ถึงจะทำได้พี่น้อง นี่ ฉีกต่อไม้ดังคลืดคลืดสะเทือนถึงนี่เลย โอ้ สายโหดจริงๆกัปตันแจ็คนี่ ต้องยกให้เขาครับต้องยอมรับฝีมือเขาจริงๆ โชเฟอร์ท่านนี้ แกจะลงไปทางไหนนี่ ต้องถอยห่างๆครับอันตรายอันตราย ต้นผักกำ โอ้ กำลังสวยเลยครับนี่ต้นผักกำนี่กำลังสวยเลยครับ ถ้ามีรถกระบะนี่ให้กัปตันแจ็คตักให้นั่นนี่เอาไปปลูกที่บ้านนี่โอ้ดีเลยครับ หายากครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนอันตรายอันตราย โอ้ดันโหดดันโหด นี่สดๆเลย นี่ ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณสัก7 นาทีครับ เกือบจะสำเร็จแล้ว ผมว่าต่อตรงนี้น่าจะไม่เกิน15 นาทีครับพี่น้อง น่าจะไม่เกินนั้น น่าจะไม่เหลือซากอะไรเลย <laughs> ย้ายดินออกด้วยนี่เก็บรายละเอียดให้เจ้าของนานะครับนี่ เดี๋ยวจะเอามารถไถมาเกลี่ยๆนิดๆหน่อยๆก็ไถได้แล้วครับ พร้อมลงหว่านข้าวในฤดูกาลนี้ ก็บอกว่า ถ้าตอไม้เยอะหรือว่าโพนเยอะในนานี่มันเสียเปรียบเราเกี่ยวข้าวไว้อย่างนั้นนะพี่น้อง คุณตาเจ้าของนาบอกโอ้ แต่ข้าหลวงนี่ก็เสียเปรียบมาแล้วนะไหม พื้นที่ทั้งไร่ทั้งนานี่มีแต่จอมปลวกนี่เสียเปรียบรถเกี่ยวข้าวไว้อย่างนั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเขาเวลาเขาเกี่ยวข้าวนี่เขาคิดเต็มนะพี่น้องเขาคิดไร่เต็ม เขาไม่ได้คิดว่านาเรามีต้นมงต้นไม้หรือว่าคันนงคันนานะพี่น้อง ถนนกี่ไร่ก็เอาเต็มอย่างนั้นแหละครับพี่น้อง จะมีทรงมีสระไม่เกี่ยวไม่รู้ แอร์ไปเลยเฮ้ย <laughs> โอ้ ก็เลยว่ามีข้อคิดแนวคิดว่าไม่รู้จะเอาไว้ทำไมครับนี่ มันไม่มีประโยชน์เลยเขาว่าอย่างนั้น แอร์บอเลยเฮ้ยนี่ กัปตันแจ็ครับงานพังทลาย ทลายให้หมด ห้ามเหลือ มันเกะกะขวางหูขวางตาเหลือเกิน นี่ น่าจะใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีนะผมว่านี่ งานนี้ โอ้ เกลี่ยดินให้พร้อม มีที่ไหนครับนี่ เอาออกให้ด้วย เกลี่ยดินให้ด้วย โอ้ ฝีมือ ฝีมือ รับงานกี่บาทนี่ คือแล้วนี่เย็นนี้นี่ <laughs> รับจ็อบ รับจ็อบ ยังไม่ได้ทอยดินรถดำนะตอนนี้ วันนี้ ช่วงนี้ มาหาขุดต้นข่อยเล่นก่อนเขาว่างั้น โอ้ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แค่นี้เองครับ ใช้เวลาไปแค่ 10 นาทีหน่อยๆ นะพี่น้อง เรียบร้อย เหลือแค่เกลี่ยดินออกทิ้ง กินเสยครับงานนี้ โอ้ เอาเป็นว่าสำเร็จลุล่วงนะพี่น้อง ใช้เวลาไปไม่ถึง 15 นาทีครับ เสร็จเลยงานนี้ จอมปลวกขนาดใหญ่นะครับพี่น้อง พามาตามติดชีวิตกัปตันแจ็คกันหน่อยครับ คลิปนี้ช่วงนี้ไม่รู้จะไปทางไหนครับนี่ มาดูทีมงานเราโซนบ้านเรานี่แหละครับ ตอนนี้ ฝากด้วยครับเพื่อนๆ ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ล.โหลน รวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ